Jasmine หลวงพระบาง Hotel อยู่ในซอย เอ่อใกล้ๆกับ แยกไปรษณีย์นะ เข้ามาไม่ไม่ลึกเลย เห็นพระธาตุภูสีเนี่ย พระธาตุภูสี เนี่ยพระธาตุภูสี เห็นเลยอยู่ไม่ไกลเดินไปประมาณสัก เอ่อสิบนาทีถึง พระธาตุภูสี สิบนาทีถึง เดินไป ตลาดเอ่อมืด ห้านาที ไม่ถึงสี่นาทีถึง หลวงพระบาง จัสมินหลวงพระบาง Hotel มีสระว่ายน้ำข้างหลังด้วยนะ ล็อบบี้ล็อบบี้ สระว่ายน้ำ ดี เป็นพันสองร้อยบาท สระว่ายน้ำข้างหลังสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำข้างหลัง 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 ใสดี ในซอยนี่ก็กลางคืน หลังจากสามสี่ทุ่มมาแล้วก็รถน้อยแล้วนะ แล้วก็มีมาบ้างประปราย ก็จะได้ พันสองร้อยห้า พันพันสองร้อยบาทได้คืนนึง จัสมินหลวงพระบาง Hotel มา ไปมาเนี่ยที่ไทยได้ อัธยาศัยดีนะ เราปี นี่ บริเวณที่รับประทานอาหารเช้านะก็มีประเภทเป็น อาหารเช้าแบบขนมปัง ไข่ดาว อมเล็ตพวกนี้นะ มาสลัดฝรั่งนะที่นี่ไข่ฝรั่งเยอะ ข้าวต้มข้าวผัดไม่มีนะฮะ อาหารเช้าฟรีก็จะเป็นเนี่ย Jasmine หลวงพระบาง Hotel โรงแรมใหม่นะ ของ หลวงพระบางเปิดมาได้ สองเดือนกว่านะ ใหม่ สองเดือนกว่านะ นี่เป็นห้องแบบ คือว่า เตียงใหญ่นะ king king size king bed นะ ขนาดห้องก็ กว้างขวางดีนะ เตียงขนาดหกฟุตหนึ่งเตียงนะ แล้วก็ ผ้าปูที่นอนนี่เปลี่ยนใหม่ทุกวันเลยนะ แล้วก็ไอ้ปลอกปลอกของผ้าห่มนี่ก็เปลี่ยนทุกวันนะ หมอนในสองใบหมอนนอนสบายมากนอนหมอน กำลังดีเลย หมอนนี่ดีนะ หมอนกำลังดี นอนสบายไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะ เนี่ยเราใช้คีย์การ์ดนะคีย์การ์ด คีย์การ์ด แล้วก็ประตูก็ล็อก ชั้นหนึ่ง พื้นนี่ปูกระเบื้องลายไม้ ดูมันกระไม้แต่จริงมันกระเบื้อง มีตู้เย็นด้วยตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น โซฟานะ โซฟา ไม่มีที่วางกระเป๋าเลยนะเลยมาวางบนโซฟาเลยนะ ตู้เสื้อผ้านะนะ ตู้ตู้เสื้อผ้านะตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า มีไม้แขวนหลายอันนะ มีตู้เซฟเลย ตู้เซฟ ตู้เซฟ ที่ ที่เป่าผมนะ hair dryer นี่อยู่นี่ hair dryer ที่เป่าผม มีน้ำฟรีสองขวดนะน้ำฟรีสองขวด ขวดขนาดหกร้อยซีซีนะสองขวดฟรี เนี่ยมีการต้มน้ำร้อนด้วยนะการต้มน้ำร้อน การต้มน้ำร้อนนะ การต้มน้ำร้อนนะ มีทีวี ขนาดก็ เล็กไปหน่อยนะแต่ก็พอดูได้ ช่องเยอะนะครับช่องไทยมี ช่องไทยเยอะแยะนะ ช่องสามช่องเก้าช่องเจ็ดมีหมดนะ แล้วก็มีช่องจีนด้วยช่องจีนก็เยอะ แล้วก็ช่องทางของ ซี เอ็น เอ็น ของ ทาง ซีกตะวันตก ก็มีเยอะ ช่องมากมาย อืม โต๊ะกลางเตียง โต๊ะข้างเตียงสองอัน ปลั๊กไฟเยอะนะปลั๊กไฟปลั๊กไฟมีทั้งหมด อย่างน้อยก็หกตัว หกจุดนะนะได้ได้ โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้ง แอร์นี่เสียงดังไปหน่อยนะ ยี่ห้อนี้อะไรอ๋อ เสียงดังไปหน่อย เวลากลางคืนที่ดังกระหึ่มมาดังคล้ายๆว่า อะไรตีอยู่ข้างในนะฮะ แผ่นกรองอากาศตีกันอะไรไง เสียงดังครางเลยเมื่อคืน เสียงดังไปหน่อย นะที่ดูอากาศด้วยนะ ไอ้ดูอากาศ ดูห้องน้ำเลย ห้องน้ำ จก จกมี ฝักบัวเออมีก๊อกน้ำใช้ได้ก๊อกน้ำนี่นะ มีน้ำอุ่นน้ำเย็นมี อ่างล้างหน้านี่ก็ใช้ได้อ่างล้างมืออะไรนะใช้ได้ มีเคาน์เตอร์ก็แต่ แคบไปนิดหนึ่งนะแต่ก็วางของได้ได้พอสมควรนะเคาน์เตอร์ ที่แขวน ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวให้เขาไว้ไว้บนเตียงนะมีใหญ่สองผืนเล็กสองผืน ใหญ่สองเล็กสอง จะอาบที่อ่างก็ได้นะ อาบที่อ่างก็จะทำให้ห้องไม่เปียกมากนะ อาบตรงนี้เนี่ยห้องเปียก ทั้งห้องเลยนะ มีฝักบัวแบบใช้มือถือเอามีมี rain shower ด้วย rain shower มี ที่ดูอากาศเยอะเลยนะจุดนี้ เนี่ย ตัวที่หนึ่ง ห้องน้ำเลยเนี่ยในห้องห้อง ห้อง ห้องส้วมห้องส้วมห้องส้วม มีห้องส้วม ที่ดูอากาศ แล้วก็นี่มีอีกอันหนึ่งอันใหญ่เลย อันใหญ่ สามอันโอ้ น้ำก็ แรงใช้ได้เหมือนกันนะก็ อุ่นดีนะอุ่นดี แต่ฝักบัว ไม่ไม่ค่อยจะได้ล้างมีน้ำ เอ่อไม่เอามาเป็นลำเอามา กระจายออกข้างๆด้วยนะก็ ให้โดนถ้า ล้างหน้าก็โดนผมก็โดนผมด้วยนะนิดหน่อย นี่ ของส้วมนะ โถส้วมใช้ได้นะ กดทีเดียวลงหมดเลยนะที่มีฝักบัวชำระด้วยนะ ฝักบัวชำระนี่ฝักบัวชำระนี่ ใช้ได้ น้ำแอร์เนี่ยออกมาจากนี่ หยดลงไปในห้องน้ำน้ำแอร์ ข้างนอกเป็นสระว่ายน้ำ เราเลยเอาน้ำแอร์หยดเข้ามาในห้องน้ำนี่ สระว่ายน้ำข้างนอกนี่ นี่สระว่ายน้ำมันฝนฝนตกเนี่ย ฝนตกฝนตก สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ ก็ นี่พักคืนพักคืนคืนที่สองแล้วคืนแรกนี่ มาก็ได้เจอแมลงสาบนะตัวหนึ่งนี่มาอยู่แถวเนี้ยนะแมลงสาบ อยู่แถวเนี้ยแมลงสาบเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ ได้ไว้แล้วเดี๋ยว จะ เข้ามา ให้ให้ดูนะถ่ายถ่ายวิดีโอไว้แล้ว แมงสาบตัวนึง เดี๋ยวเดี๋ยวดูถ่ายวิดีโอคลิปวิดีโอถ่ายไว้เมื่อวานนี้
ออกมาจำคุกนายวิวัฒน์หรือว่านายท็อป สามสิบเจ็ด ปีกับ สี่ เดือน เมื่อวานนี้คดีดำเนินมาถึงชั้นศาลอุทธรณ์ค่ะ ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์พิพากษากลับยกฟ้องนะคะ โดยศาลอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วบอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ว่าตามวันเวลาเกิดเหตุมีการปะทะกันระหว่างผู้สนับสนุนการเลือกตั้งสสกับผู้ชุมนุมคัดค้านการเลือกตั้งที่แยกหลักสี่ใกล้ห้างไอทีสแควร์มีคนใช้ปืนชนิดต่างๆยิงตอบโต้จนกระทั่งมีคนเจ็บแล้วหนึ่งในนั้นเสียชีวิตตำรวจจับกุมจำเลยจำเลยก็คือนายวิวัฒน์นายวิวัฒน์ก็นำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพศาลอุทธรณ์เห็นว่าหลังเกิดเหตุตำรวจติดตามสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมีคนต้องสงสัย
แมงสาบ
ยี่สิบสอง คนใน ยี่สิบสอง นี้ศาลอุทธรณ์บอกว่ารวมถึงชายชุดดำที่สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าแล้วก็ถือถุงใส่ข้าวโพดสีเขียวเหลืองด้วย ดูภาพบุคคลนี้จากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ใต้สะพานและจากภาพเหตุการณ์ในสื่ออินเทอร์เน็ตรวมทั้งภาพเคลื่อนไหว
แมงสาบ
ที่มีทั้งภาพนิ่งแล้วตำรวจเนี่ยเอามาบันทึกอยู่ในแผ่นซีดี
ดูคลิปวิดีโอแมลงสาบเมื่อเมื่อวานนี้ถ่ายไปแล้วนะ โรงแรมใหม่ แต่ก็ ไม่วายที่จะมีแมลงสาบมารบกวนนะ นะ หน่อย ก็มีข้อเสียที่แอร์นี่เสียงดังกลางคืนตีสามไอ้กระครางกระหึ่มมาเลย ตื่นเลย เสียงดัง ก็แมงสาบเนี่ยแมงสาบที่วันก่อนถ่ายเมื่อวานนี้ถ่ายวิดีโอคลิปไว้แล้วเนี่ยแมงสาบ ราคาคืนหนึ่งประมาณสัก พันสองร้อยบาทนะพันสองพันสองร้อยบาทพันหนึ่งพันสองร้อยบาทต่อคืน มีอาหารเช้าด้วยนะแต่อาหารเช้าเป็นแบบคล้ายๆแบบที่ว่าฝรั่งนะมีขนมปังมีไข่ไข่ไข่ดาวออมเล็ตอะไรเนี่ยนะ ไม่มีข้าวต้มไม่มีข้าวผัดไม่มีนะ คนไทยเลยไม่ไม่ไม่เคยชอบกินอย่างนั้นนะ นะ Jasmine Luangprabang Hotel โรงแรมใหม่นะ คืนละพันสองร้อยบาทนะ